เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่กว่า100 คนทยอยเข้ารับผลการตรวจสุขภาพสมรรถนภาพปอดและตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจจากบุคลากรภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ทั้งช่วงก่อนและหลังจากวิกฤตฝุ่นควัน ผลจากการวิเคราะห์เบื้องต้นพบข้อมูลนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ร้อยละ 25 มีสมรรถภาพปอดลดลงจึงเตรียมนำเสนอข้อมูลให้จังหวัดเชียงใหม่นำไปพิจารณาวางแผนและเฝ้าระวังสุขภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่าในอนาคต
ด้วยข้อจำกัดปัจจุบันเนี่ยทำให้เรายังไม่สามารถที่จะจัดให้มีการตรวจสุขภาพที่ครอบคลุมกับกลุ่มผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดได้ 100% ครับก็คาดหวังว่าทั้งตัวผล การศึกษาตรงนี้นะครับผลการตรวจที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มที่ทำให้ เกิดความตระหนักเรื่องของความสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติงานที่ อยู่หน้างานจริงๆ
ด้านสำนักงานสาธารณสุขเชียงใหม่เตรียมถอดบทเรียนฝุ่นควันโดยเฉพาะผลกระทบด้านสุขภาพค่ะ ล่าสุดมีการเปิดโครงการพัฒนาระบบการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปริมาณรังสีต่ำ Low Dose CT นำร่อง 8 จังหวัดภาคเหนือระหว่างช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนหลังจากพบว่าโรคมะเร็งปอดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 2 ของมะเร็งทั้งหมด และในปี 2559 ต่อเนื่องถึงปี 2561 ภาคเหนือตอนบนมีอัตราป่วยด้วยมะเร็งปอดสูงสุดซึ่งอาจสัมพันธ์กับค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือ โครงการนี้จะช่วยค้นหาผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเพื่อส่งเข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็วให้การรักษาได้ผลดีและช่วยลดการเสียชีวิตของผู้ป่วย ด้านนางสุรีรัตน์ รีมันคาตัวแทนสภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดเป็นเรื่องที่ดีแต่ยังมีข้อจำกัดเพราะว่าเน้นเฉพาะประชาชนช่วงอายุ 55-75 ปีขณะที่คนที่มีอายุต่ำกว่าก็มีความเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงการตรวจได้จึงพยายามเดินหน้าผลักดันแคมเปญร่วมลงชื่อผลักดันให้คนเหนือในพื้นที่เสี่ยงสูงจากผลกระทบปัญหาฝุ่นควันได้รับการคัดกรองมะเร็งปอดในระบบหลักประกันสุขภาพโดยเตรียมเสนอต่อประธานกรรมการสุขภาพแห่งชาติภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ